สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สระบุรีครับ ลานตลาดพงศิริครับ มางานบุญ นี่ครับ งานบุญถวาย หินถวายทรายครับ ไปวัดหนองจักนะครับ วัดหนองจัก อันนี้เป็นจุดรวมตัวนะครับ ลานตลาดพงศิริเอ่อเส้นนี้จะไป ลพบุรีได้ครับ สายบุญ ทีมงานรถดำเอ้ยทีมงานรถบรรทุกเมืองกะหรี่ดำเอ้ยกะหรี่ดังสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ นี่เดี๋ยวพาชม อู้ น่าจะนำทีมโดยเสี่ยอุ้มนะครับเสี่ยอุ้มโอ้ อันนี้สิบน็อตเลยนี่ใช่ไหม หัวลากครับ เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองสี่
สองสี่ศูนย์
สองสี่ เกาะโบ
อ๋อกอโบ
เกาะเกาะเอง
อืม โอ้ หล่อมากครับดู อันนี้ชุบใช่ไหม
ชุบครับ
ส่งชุบหรือว่าของเก่านอก
อันนี้น่าจะของเก่านอก
ฮะ
ของเก่านอก
เก่านอก อู้ ซื้อใส่เองเหรอ
ใช่
หรือว่าติดรถมา
ซื้อมาใส่เองแรกมันเป็นแปดแปดน็อต
ซื้อมาใส่เอง อ๋อตอนแรกเป็นเป็นแปดน็อต ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสิบน็อตต้องต้องเปลี่ยนอะไรมั่งอะ
เปลี่ยนดุม
เปลี่ยนดุมใหม่
กระทะ
คานเดิม
คานเดิม
อืม โอ้เท่าไหร่ครับกระทะ
<laughs> จะหลายบาทอยู่
ฮะ
หลายบาทอยู่หมดเลย
น่าจะหลายเลยแหละ เอาปูนมาคันนี้ อู้แต่ช่วงยาวนะ หัวลากคันนี้ช่วงยาว อืมดูทางลม นั่น จัดเรียงใหม่ครับถังลม คันนี้ยังไม่เช็ดนะ ลุยฝนมาครับ สองสี่เทอร์โบ รถยังมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังเช้าอยู่ สิบล้อครับ ทีเด็ดวังน้อย โอ้โห ทีเด็ดวังน้อย อู่สหกิจ งานนี้ช่างเอียวก็มานะ แต่ยังมาไม่ถึง โอ้โห นี่ ป๊าด แนวใหม่ แนวใหม่ อืม ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบ อืม เป็นรถเฮียบนะครับคันนี้ โอ้โห ดู ดูท่ออากาศ ดูท่ออากาศ แปลงใหม่ครับ แหม นี่ครับ ไม่ธรรมดา กันหมา โอ้ บล็อก เต็มพิกัด แฝดสาม ของฝุ่นท้องช้าง โอ้ ดูท่ออากาศ สองฝั่งเลยนะครับ บางฝุ่นโหด ไฟเยอะสุดก็ได้จากคันนี้เลยครับ เออ มองไม่เห็นหน้าตารถเลยครับ คันต่อไป โอ้โห สติกเกอร์เพียบเลยครับ นี่เซอุ้ม เสียอุ้มประธานกลุ่ม อะไรนะ รถบรรทุกเมืองกะหรี่ดังนะครับ นี่ โอ้โห ดำปิดปีหมดแล้ว เป็นหัวลากครับคันนี้ สวัสดีครับเสีย โอ้
มากี่โมงมากี่โมงเนี่ย
กี่โมงออกกี่โมงเนี่ย
สามโมง
ฮะ
สามโมง
สามโมงโอ้ยยังมาไม่หมดเลย
ใช่เขาบอกให้รอก่อนมีคันนึง
รอก่อนรอก่อน
รถเสียน้ำมันน้ำมันไทย
ไม่ต้องรีบ <laughs> สวัสดีครับผม ไปวัดหนองจักรใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไอ้เส้นนั้นเส้นหลังน่ะ
อ๋อ ช่างเอ๋ยังมาไม่ถึงเลย เฮ้เฮ้ เออ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว โอ้ กินข้าวยัง
กินแล้วครับพี่
กินแล้วอ่ะ
พี่กินข้าวยัง
กินแล้วกินตรงนู้น
พี่มาใครอ่ะ
มากับเด็ก <laughs> มากับแฟน ไหนเอาข้างไหนมา
ครับ
เนี่ย เอาอะไรมาปูนบอก ยังมาไม่หมดเลย เดี๋ยว เดินถ่ายก่อนนะ
เขียวเหลืองเร่งรอเข้ารวงสีทองมองสวยชูช่อ
รถกระบะก็มารถเก๋งก็มา
เสียงก็ไเป็นเพลงตะลุง
แต่ยังมาไม่หมดเลยครับ นี่คันนี้
มันมา
เจอกันอีกแล้วคันนี้โอ้โหดู สติกเกอร์มองยังไงเนาะลูกเป้ อืม เมกา นมหกเลย <laughs> เอฟ เอ็ม สอง พี พี สิบเอ็ด สองเพลา โอ้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ได้ไปนะครับอันนี้มันน่าจะมาจอดกินข้าวครับ ยู ดี ยู ดี มีแหง โอ้ ขนอะไร น้ำมันหรือเปล่า อู้ลานนี้กว้างอยู่นะ นี่เพิ่งมา เอ้า โอ้ มีติ๊กเกอร์ดินด่วนด้วยดิ โอ้ฮ่าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
งานไหนงานนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้งานไหนงานนั้นเลยไหนขอฟังเสียงคันนี้หน่อยสิ ขอฟังเสียงหน่อยไหม อ๋อเดิมเดิมโอ้เอาอะไรมาครับวันนี้
ครับผม
หินคลุก
ใช่
โอ้สายบุญครับสายบุญมา เออ สจดม คนถ่ายสิบล้อ ไปแล้วรถน้ำมัน น้ำมันพืชหรือเปล่าเนี่ย โอ้ หม้อใหญ่ซะด้วยครับฝั่งนี้ คันนี้ไม่เกี่ยวนะคันนี้น่าจะไม่ได้ไปนะครับคันนี้ น่าจะเป็นรถรับส่งพนักงานครับ โอ้ ทีมงานเครื่องเสียงนี่ไปเยอะครับ ดูคันนี้ดิ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ โอ้ยติ๊กเกอร์ดินด่วนเยอะแท้สองฝั่งเลยเนาะ อ๋อ เฮ้ย โอ้ยได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ครับ ยาวไป ใจมันรักใจมันรัก โอ้ คันนี้ งานไหนงานนั้น เมียชอบก็โอเค ชาลีเบาๆบ้างเถอะ วัยรุ่นเมืองกะหรี่ดัง โอ้ฝาหน้าอะไรอย่างงี้นี่ ไม่ฝาหน้ามันแปลกๆแท้ ฝาหน้าเก่านอกหรือเปล่าเนี่ย เออ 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 พวกนายอุ้ม โอ้ยเช็ดใหญ่เลยนะ โอ้ยมีเด็กมาด้วย โอ้ อ่าดู โอ้โห อ่ะเสียสาก็มานะ เสียสาเสียแอป มากัน มากันหลายช่องครับ เอส เค ที อะไรแต่งรถบรรทุก โอ้โห เจอของดี นี่ อืม ตัวนี้น่าจะลากลูกครับ เพราะว่าถังลมเยอะเกิน นี่ ลากลูก โอ้ ด้านหลัง ทีมงานจากสิงห์บุรีก็กำลังมาครับ ทีมงาน เอ่อ วัยรุ่นบางระจันนะครับ หกล้อ เมกะ ตอนเดียว โอ้ ลูกพี่ก็ยังเช็ดไม่เสร็จนะครับ อืม อันนี้ ไม่เอาหางมาด้วย
หางมามันยาว
<laughs>
ว่ามันไม่ใช่
ลากอะไร ทำงานอะไรทำงานอะไร
มันไม่ใช่เทรลเลอร์อะ
ทำงานอะไร
ไอ้ขดกระโตะพี่น้ำน้ำกระโตะ
ฮะ พระกาโตะ ฮะ
น้ำเอน้ำผลไม้กระโตะเนี่ยครับ
ไม่ใช่พระกาโตะใช่ไหม
ไม่ใช่ผลไม้
น้ำกาโตะ อ๋อ
น้ำ
น้ำอะไร แบบไหน มันเป็นน้ำดื่มหรือว่าน้ำอะไร
น้ำดื่มเนี่ยนะพี่
น้ำดื่มน้ำเปล่าเนี่ยนะ
ไม่ใช่น้ำเปล่าครับน้ำกระโตะครับ
น้ำกาโตะ อืม
เอามามันก็จะยาวกว่าเพื่อนหน่อย
น้ำกาโตะ อ๋อ ลากไปไหน ลาก
ลากไปสมุทรปราการ
สมุทรปราการ ลากจาก
ลากจากบางปะหันไปสมุทรปราการ
บางปะหันไปสมุทรปราการ โอ้ วันหนึ่งได้กี่เที่ยว
วันหนึ่งได้สองเที่ยว
สองเที่ยว ได้เที่ยวเท่าไหร่
ก็เที่ยวละหมื่นกว่า
เที่ยวละหมื่นกว่า อืม มีงานทุกวันป่ะ
มีทุกวัน
โอ้ ดีแท้
แต่ก็เข้ายากหน่อย
เหรอ ออกรถมาวิ่งด้วยได้ไหม
ได้ดิ
<laughs> เนอะ อืม อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ผมบ๊ายบายกับชีร็อก สองสี่ เป็นรถเก่านะครับ กำลังจะบิ้วใหม่ให้มันสวยกว่าเดิม ช่วงยาว ช่วงยาวกว่ารถเสียอุ้มอีก คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ